ฝากระโปรงคาร์บอนนะครับซึ่งเป็นโปรโมชั่นยอดฮิตตอนนี้นะฮะจะต้องมีการแถมนะครับไม่ใช่แถมดิต้องมีเป็นจะต้องเป็นโปรแต่งพร้อมฝากระโปรงแบบนี้นะครับเป็นงานของพี่บีครับ AB Carbon นี่เลยครับ เป็นผ้าตารางลาย F1 นะครับมันปรับได้เป็นล้านสีเลยนะครับมันเป็นสูตรผสมสี RGB นะฮะอันนี้แดงนะครับนี่ครับตั้งได้นะครับเป็นกล่องของพี่บีเองนะครับกล่องโหลดตันนะฮะเนี่ยครับสั่งผลิตเองเลยนะครับแต่งแบบนี้ดาวเพียง 69,000 ครับไปดูนะครับรายละเอียดครับมีอะไรบ้างสุดๆไป สวัสดีครับผมบีไฮแลนเดอร์นะครับจากอีซูซุเกตมอเตอร์บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะครับวันนี้นะครับก็ได้นำรถเอา ลูกค้านะครับรถลูกค้าของน้องธนพงศ์นะครับ <laughs> มารีวิวชมนะครับกับตัว4ประตูนะครับตัวเตี้ยนะครับเกรด LDA โปรโมชั่น แต่งแบบนี้ดาวเพียง 69,000 ครับไปดูนะครับรายละเอียดครับมีอะไรบ้างสุดๆไป ครับตามสูตรที่บีนะครับที่ไปลอกเข้ามานะครับก็มีโปรโมชั่นนะฮะพร้อม กับฝากระโปรงคาร์บอนนะครับซึ่งเป็นโปรโมชั่นยอดฮิตตอนนี้นะฮะจะต้องมีการแถมนะครับไม่ใช่แถมดิต้องมีเป็นจะต้องเป็นโปรแต่งพร้อมฝากระโปรงแบบนี้นะครับเป็นงานของพี่บีครับ AB Carbon นี่เลยครับ เป็นผ้าตารางลาย F1 นะครับผ้า มีความหนา 6 มิลนะครับเนี่ยครับ หนาครับแล้วก็แข็งแรงครับกดนี่ไม่มียุบเลยนะฮะเนี่ยครับ ฝา หนา นะครับไม่มียุบแข็งแรงทนทานไม่บินแน่นอนนะครับแล้วก็มาพร้อมกับตัวล้อแม็กนะครับตัวนี้จะเป็นงาน N5 SR ของพี่หนุ่มเม้งกันยางนะครับเป็นล้อรีดเบาเทคโนโลยี Performing นะครับออฟล้อนะครับความกว้างด้านหน้านะครับ9 นิ้วครึ่งนะครับพร้อมกับออฟเซ็ตนะครับบวก 25 นะครับตัวนี้นะโหลดหน้า 2 นิ้วครับนี่เลยครับทรงเทพทรงเทพ สายเตี้ยไม่ควรพลาดโหลดหลัง 5 นิ้วพร้อมแก้เพลางัดเพลายันเพลาตกท้องช้างนอกจากนั้นนะครับโช้คหน้าเรามีการเปลี่ยนโช้คให้ด้วยนะครับเป็นโช้ค Profender นี่เลยครับซึ่งจะทำให้เพิ่มสมรรถนะการยึดเกาะถนนที่ดีขึ้นแล้วก็ช่วยให้อายุการใช้งานของช่วงล่างนั้นยืดยาวด้วยเพราะว่ารถเราโหลดเตี้ยไงนะครับช่วงล่างมันจะไปเร็วไงนะครับเราต้องเอาโช้คเนี่ยมาช่วยนี่เลย นะครับ นุ่มหนึบแน่นอนนะครับไม่มีกระด้างไม่มีย้วยนะครับเอาอยู่ทุกสถานการณ์มาดูข้างหลังกันบ้างครับข้างหลังนะครับเรา โหลดลงมา 5 นิ้วนะครับเรามีการแก้เพลางัด เพลายันแล้วก็เพลาตกท้องช้างให้ด้วยนะครับเพลาตกท้องช้างคือเพลาย้อยนะครับเพลาเนี่ยที่มาจากโรงงานเนี่ยมันจะตรงอย่างนี้ใช่ไหมฮะถ้าเราโหลดลงปุ๊บเพลามันจะเป็นตัว V เลยเนี่ยครับตรงกลางมันจะตกลงไปแบบนี้จะย้อยลงไปแบบนี้นะฮะเป็นตัว V ซึ่งเวลาลูกค้าขับด้วยความเร็วสูงเนี่ยเพลามันจะเหวี่ยง พอเหวี่ยงปุ๊บมันก็จะเกิดนะครับเสียงเหมือนเสียงหอนนะครับ แล้วก็มีอาการสั่นนะครับเวลาที่ใช้ความเร็วสูงนะครับทำให้รู้สึกไม่มั่นใจนะครับรถ ปึ๊บปึ๊บอย่างเงี้ยครับมัน น่ากลัวหวาดเสียวนะฮะพร้อมกับโช้ค Profender นะครับคู่หลังจบให้ในโปรโมชั่นดาว 69,000นะฮะบอกเลยว่าจบสุดแล้วนะครับชั่วโมงนี้นะฮะ สำหรับช่วงล่างนะครับช่วงล่างตัวนี้นะครับกล่องโหลดนะครับใช้เป็นกล่องโหลดนะครับ BB นะครับตัวนี้นะครับเป็นกล่องของพี่ B เองนะครับกล่องโหลดตันนะฮะเนี่ยครับสั่งผลิตเองเลยนะครับ เพื่อเสริมสมรรถนะในการขับขี่ที่ดีขึ้นนะครับเนี่ยครับ เนี่ยฮะกล่องตันนะครับทนต่อแรงบิดแรงกระชากครับ นะฮะไม่ว่ารถจะจอดในพื้นที่ไม่เสมอกันนะครับเวลารถเอียงตัวเนี่ยนะครับไม่ต้องกลัวกล่องยุบตัวเลยนะครับเนี่ยครับ สมรรถนะล้วนๆครับเน้นนะครับของดีแน่นอนนะครับ นะ แล้วก็แก้เพลางัดเพลายันนะครับ แก้ล้อเยื้องนะครับล้ออยู่กึ่งกลางซุ้มนะครับไม่เดินหน้าไม่ถอยหลังแบบนี้นะฮะ นี่ครับสูตรช่วงล่างจบๆนะฮะ โอเคครับตอนนี้กำลังปรับแต่งสีของตัววัดบูธอยู่นะฮะ เนี่ยครับ พี่ปีจะโชว์ว่ามันสามารถที่จะปรับเปลี่ยนสีได้นะครับน้องเบนซ์นะครับดูนะฮะ เนี่ยครับ อันนี้เป็นสีเขียวนะครับตอนนี้นะครับเรากำลังปรับสีเขียวนะฮะลองดูนะครับ เวลาเราลดนะครับเราก็กดปุ่มตรงกลางนี้นะครับเนี่ยครับ นะฮะน้ำเงินแดงผสมกันจะเป็นเขียวนะครับ อันนี้น้ำเงินนะครับเอาน้ำเงินลง มันปรับได้เป็นล้านสีเลยนะครับมันเป็นสูตรผสมสี RGB นะฮะอันนี้แดงนะครับ นี่ครับตั้งได้นะครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยลูกค้าต้องการ สีฟ้าไอบูนะครับสีไอบูนะครับก็เดี๋ยวจัดการให้สีไอบูสีไอบูก็จะเขียวนะครับผสมเขียวหน่อยนะครับแล้วก็เอาน้ำเงินไปให้สุดเลย เนี่ยครับมันจะออกเป็นไอบูครับแล้วก็เอาแดงขึ้นมาหน่อย เนี่ยฮะ เอาแดงลดเอาแดงลดไม่ใช่เอาแดงขึ้น นี่ ออกเป็นไอบูนะฮะค่อยๆปรับไปนะครับ เนี่ยฮะนี่ออกเป็นไอบูนะครับเพิ่มเขียวขึ้นไป นะฮะ นี่ครับออกเป็นไอบูแล้วนะฮะ นี่ครับ นี่ไอบูนะครับสี ฟ้าน้ำแข็งใช่เหรอวะไอบูไอบูไอก็แปลว่าน้ำแข็งใช่ไหมบูก็แปลว่าน้ำเงินนะครับน้ำแข็งฟ้าใช่วะใช่ดิ <laughs> ก็ไอบูอะนะฮะก็ประมาณนี้เนาะนะฮะไอบูไอบูไอบูประมาณนี้มันจะเป็นแบบสีแบบยังไงวะเคยเห็นซองฮอนไหมฮอนน่ะนะฮะประมาณนั้นแหละซองฮอนฮอนลูกอมอะนะฮะ ใช่ป่ะเบนซ์เนาะไอบูนะเสียไอแบบ ยังไงวะที่มันเป็นโฆษณา กูก็งงว่ะโอเคนะครับไม่เป็นไรนะครับในโปรโมชั่นเนาะก็มีดิฟฟี่นะครับมีวัดบูธให้นะฮะไอเมื่อกี้พี่บีลงบอกว่าสีเนี่ย request พี่บีได้นะคอมเมนต์มาบอกได้ว่าจะเอาสีอะไรเดี๋ยวแต่งให้นะครับ วัด boost R4 นะครับตัวนี้แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยคือคันเร่งไฟฟ้านะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่อยากให้ลูกค้าเนี่ยถอดออกจากโปรเลยนะครับคันเร่งไฟฟ้านะเพราะว่ามันช่วยเสริมสมรรถนะของรถได้ดีมากๆเลยนะคันเร่งไฟฟ้านะฮะคันเร่งเนี่ยไม่มีหน่วงเลยเวลาเร่งแซงหรือว่าเวลาช่วง ฉุกละหุกนะครับฉุกเฉินกระทันหันหักหลบกระทันหันนะครับมีการหักหลบสิ่งกีดขวางอย่างเงี้ยครับกระทืบคันเร่งช่วยอย่างเงี้ยนะครับรถคือคันเร่งไม่หน่วงไงกระทืบปุ๊บมาปั๊บกระทืบปุ๊บมาปั๊บเลยนะครับก็บอกเลยว่า สิ่งที่เบียร์มาให้นอกจากช่วงล่างที่เทพระดับประเทศแล้วนะครับก็มีภายในนี่แหละครับที่สุดยอดแล้วนะครับเนาะไป ครับถ้าใครสนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถสอบถามพี่บีเข้ามาได้นะครับในส่วนของการทำช่วงล่างพี่บีมีรับประกันให้1ปีนะครับ แล้วก็ ฝาโปร่งรับประกัน1ปีดิฟฟี่วัดบูทนะครับเครื่องไฟฟ้ารับประกัน1ปีหมดนะครับลูกค้าไม่ว่าจะอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ไหนนะครับพี่บีจัดการเคลมให้ไม่ต้องกลัวนะครับในเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งนะเพราะว่าสูตรที่บีทำเนี่ยเป็นสูตรที่คิดค้นออกมาโดยเฉพาะอยู่แล้วช่วงล่างนะครับ ถือได้ว่า 100%มากๆที่จะมีปัญหานะครับตอนนี้นะครับบอกเลยว่าที่จะมีปัญหาจริงๆเลยเนี่ยแค่ 0.0% ไม่มีเลยนะถ้าส่วนดิฟฟี่วัดบูทก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่มันจะอาจจะมีบ้างโดนแจ็คพอตบ้างนะครับแต่ให้บีก็เคลมให้ส่งไปให้ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดเลยเนาะไม่ต้องกลัวตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันนะพี่บี อยาก service ให้อยู่แล้วนะครับขายไม่มีทอดทิ้งอยู่แล้วเนาะก็ฝากโปรโมชั่นนี้เอาไว้ด้วยนะครับรุ่นนี้ดาว 69,000 ผ่อนเพียงเดือนละ 11,300 บาทนะครับแบบ4งวดนะครับรีบมาจับรีบมาจองได้เลยนะครับมีทำสัญญาให้ถึงที่นะครับบริการไฟแนนซ์แน่นอน 100% แน่นอนไปครับเชิญเลยครับชมเลยครับให้น้องเบนซ์พาชมรอบคันไปครับสวัสดีครับ